สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ มาพบกับผมนะครับก๊อตบารมีพระเครื่องนะครับ ห่างหายกัน ไปหลายวันเลยนะครับ พอดีได้ของมา พี่ๆก็ ปิดหลังบ้านกันหมดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็น ชุดที่ว่าเพิ่งได้มาใหม่นะครับก็ได้นำ ออกมาแบ่งปันให้กับ พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมก่อนนะครับ อ่านี่ เป็นชุดหลักๆนะครับชุดยอดนิยม อ่า ของแท้ดูง่ายๆนะครับนี่ ออกมาแบ่งปันความรู้นะครับ ให้กับ พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับอ่า เดี๋ยวเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับนี่ นี่ มีด ขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพอ่ายุคต้นนะครับนี่ ด้ำงาฝักไม้นะครับ นี่ ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นี่เป็นด้ำงานะครับอ่า นี่ครับ ดูลายแม่นะครับ นี่ สวยเดิมนะครับนี่เป็นมีดขุดว่าน ปี สองสี่ห้าหกนะครับนี่ นี่นะครับ ตอกลายชัดเจนนะครับนี่เป็นมีดยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ นี่ครับ สวยเดิมนะครับนี่ดู ความเก่านะครับนี่ สวยธรรมชาติมากนะครับเล่มนี้ผมบอกเลย เป็นมีด ที่พบเจอได้น้อยนะครับอ่า นี่ แบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ ปีสองสี่ห้าหกนะครับมีดยุคต้น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ อ่า พี พี เอฟ ซี นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ แคปหน้าจอนะครับอ่าทัก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับอ่าผมจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับนี่ สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ต่อไปนะครับนี่ สิงห์ งาแกะนะครับสองขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ นี่ครับสิงคอม้านะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับ นี่เก่า เดิมๆนะครับ ดูครับผิว แห้งๆนะครับนี่ นี่ครับ เปิดราคาไม่แพงนะครับอ่า นี่ครับ พระแท้ราคาแบ่งปันนะครับอ่า นี่ นี่ครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ สวยเดิมนะครับดูนะครับ นี่ นี่ครับผงอุด เต็มนะครับ นี่ครับ พี พี เอฟ ซี นะครับท่านใดสนใจ นี่ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับนี่ หลวงพ่อทานะครับ นี่ เป็นเหรียญหล่อยอดนิยม อีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับอ่า นี่ครับเป็นเหรียญหล่อยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ คัดสวยเดิมๆนะครับนี่ผิวหิ่งๆอ่านี่ครับ ดูนะครับ สวยเดิมนะครับนี่ นี่ครับ วันนี้นะครับตั้งใจนะครับออกมา แบ่งปันให้กับ พี่ พี เอฟ ซี เลยนะครับนี่ราคา เบาๆแน่นอนนะครับราคาขนมนะครับนี่ นี่ครับ นี่เป็นหล่อเบาประกบนะครับ นี่ อย่างนี้ถือว่ายังสวยนะครับนี่ ถือว่ายังสวยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับนี่ ปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับนี่ นี่ครับ สวยเดิม นี่ครับผม องค์น่ารักนะครับนี่น่ารักราคาก็น่ารักเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับนี่ จานเดิมๆนะครับจานเต็มนะครับนี่ เนื้อหา จัดจ้านแน่นอนนะครับนี่ นี่ครับ พี พี เอฟ ซี นะครับท่านใดสนใจนะครับนี่ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับนี่ พระแท้ในราคาแบ่งปันนะครับนี่ราคา ความเป็นจริงนะครับอ่าไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะครับ นี่ ดูรอยจานนะครับ นี่ ต่อไปนะครับนี่ เหรียญ สองสี่แปดสองหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ สภาพน่ารักนะครับ ดอกจันโค้งสองตุ้นแหลมนะครับนี่ นี่ครับ องค์นี้นี่ได้จากบ้านเลยนะครับนี่ปลดจากคอเลยนะครับอ่า ดูครับเนื้อหา เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ผิวเปิด นิดนึงนะครับอ่าสภาพตามการใช้งานนะครับ นี่ดูด้านหลัง ดูครับตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับผม นี่ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ นี่ครับ สภาพน่ารักนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ นี่ครับ สวยเดิม อ่านี่ อี พี นี้นะครับคัด ของเดิมสวยเดิมๆนะครับออกมาแบ่งปันกันเลยนะครับนี่ตั้งใจมาแบ่งปันเลยนะครับ อี พี นี้ อ่า เนื่องจาก ได้มาแล้วก็ มี พี พี เอฟ ซี นะครับท่านอาจารย์นะครับปิดหลังไมค์ หมดนะครับไม่ค่อยได้มาลงนะครับ อ่า นี่ครับ นี่เป็นจอบเล็ก นี่หลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหา จัดจ้านนะครับองค์นี้ก็สภาพ ผ่านการใช้นะครับอ่านี่ เนื้อหานี่จัดจ้านนะครับนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่ต้นตำรับ หลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่ นี่ครับพิมพ์แข้งตรงจอบเล็ก ดูเนื้อหานะครับ อ่า สวยเดิมนะครับนี่ พี พี เอฟ ซี นะครับท่านใดก็ดูชอบนะครับสนใจก็ แคปหน้าจอ ทักไลน์ได้เลยนะครับนี่ ผมทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ ด้านล่างเลยนะครับ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ยอดนิยมอ่าของหลวงพ่อเงินเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาจัดจ้านเหมือนเดิม นี่ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หลักการในการดูพระนะครับ นี่หยิบขึ้นมานะครับ นี่ หนึ่ง ต้องจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ อ่า อย่างแรกเลยพิมพ์ พระหน้าตานะครับ ขนาด อ่า นี่ครับ ลำๆนะครับ นี่ นี่ครับ ด้านหลัง ด้านล่างมีรอยตะไบนะครับ อ่า พอพิมพ์พระได้นะครับ เราก็มาดูที่เนื้อนะครับ ดูวิธีการสร้างนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ เป็นพระหล่อที่สวยนะครับ อ่า มีเอกลักษณ์ นี่ ต่อไปก็ดูเนื้อหานี่ครับ อ่า พระปีลึก อ่า จะมาผิวใหม่ๆก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า นี่ นี่ครับ พิจารณาจากหลักความเป็นจริงเลยนะครับ อ่า ดูเนื้อหานะครับ นี่ เก่า ธรรมชาตินะครับ นี่ นี่ผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ อ่า พิจารณาดูหลายๆอย่างนะครับ นี่ ดูความเก่า นี่อย่างนี้แบบเรียกว่าผิวเดิมเลยนะครับ อ่า นี่ครับ สำหรับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ เรียนเชิญเลยนะครับ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม ก็บารมีพระเครื่องนะครับ ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ อ่า ชุดนี้ก็น่าจะ ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าใครอยาก แบ่งไว้มาลง YouTube บ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี จะ คิดถึงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ